อีกไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์จะเข้าสู่เวทีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ภายหลังวันมูฮัมหมัดนอมะทา ประธานรัฐสภา แจ้งนัดประชุมร่วมสสและสว เพื่อโหวตเลือกนายกในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ แน่นอนว่าท่าทีจาก แปด พรรคจัดตั้งรัฐบาล จะส่งชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์เข้าชิงตำแหน่งผู้นำประเทศ ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติ และพลังประชารัฐจะส่งแคนดิเดตนายกคนใดลงแข่งหรือไม่ ต้องจับตาความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด ก่อนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเช่นกัน เพราะเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็เป็นธนกรวังบุญคงชนะ รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ออกมาพูดเป็นในว่า พรรคกำลังปรึกษาหารือว่าอาจส่งชื่อลงแข่งกับพิธาด้วยหรือไม่ ส่วนในเช้าวันเดียวกันพีระพันธุ์ได้นำเนื้อเพลงความฝันอันสูงสุดมาโพสต์เฟซบุ๊ก ทำให้หลายฝ่ายก็ประเมินว่าจะเกี่ยวข้องกับบทวิเคราะห์ของธนพรศรียากูลในตำแหน่งนายก จะไม่ใช่พิธา แต่เป็นพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค สอดรับกับแหล่งข่าวในฝั่งขั้วอำนาจเดิมระบุว่าประยุทธ์กำลังเล่นบทนิ่งเพื่อสยบความเคลื่อนไหว ซึ่งเป็นช่วงที่หลายฝ่ายมองว่ากระแสชื่อพีระพันธุ์จะเป็นตัวแทนขั้ว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง ในการชิงตำแหน่งนายกจริงหรือไม่ เพราะหากย้อนไปดูรายการคุยตามข่าวทางช่องสำนักข่าวไทย ช่วงคืนวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน ที่ผ่านมาธนพรศรียากูล ผู้อำนวยการสถาบัน ได้โฟนอินวิเคราะห์สถานการณ์การเมือง พร้อมฟันธงว่านายกรัฐมนตรีจะชื่อพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค โดยธนพรระบุถึงแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ บอกว่าการเมืองอีกขั้วเตรียมเสนอชื่อพีระพันธุ์แข่งกับพิธา ซึ่งจะได้เสียงสนับสนุนจากสว มากพอเพื่อเป็นนายกรัฐมนตรี แต่เวลาต่อมาก็เป็นพีระพันธุ์ออกมาปฏิเสธข่าวนี้ และยืนยันว่าการสละตำแหน่งสสไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเตรียมตัวจะไปชิงเก้าอี้นายก นอกจากนี้ก็มีกระแสว่าสูตรรัฐบาลเสียงข้างน้อย ก็เคยมีสวสายความมั่นคง เคยได้พูดถึงมาแล้ว โดยจะใช้เสียงขั้ว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง บวกกับสวอีก สองร้อย เสียง เพื่อผลักดันพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรี ขณะเดียวกันก็มีกระแสออกมาตลอดว่าพลเอกประวิตรเตรียมแผนการขึ้นเป็นนายก โดยอาศัยเสียงสนับสนุนจากขั้ว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง และดึงบางส่วนมาจากขั้ว สามร้อยสิบสอง เสียงใน แปด พรรคการเมือง มาบวกกับเสียงสวอีกส่วนหนึ่งที่ได้เตรียมไว้ แต่บังเอิญการเลือกประธานสภาไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้คือสุชาติตันเจริญจะถูกเสนอชื่อโดยพรรคเล็กโดยมีสสขั้วหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงและงูเห่าจากขั้วสามร้อยสิบสองเสียงร่วมโหวตสนับสนุนจากนั้นก็มีกระแสว่าสุดท้ายคนแดนไกลให้เปลี่ยนตัวประธานสภาเป็นวันนอและขอร้องให้สุชาติถอยในเกมโหวตในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่นั้นในคืนวันที่สามกรกฎาคมแกนนำในรัฐบาลได้ปรึกษาหารือเร่งด่วนร่วมกันเพื่อตัดสินใจส่งชื่อวิทยาแก้วภราดัยสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติลงชิงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็เป็นปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกจากพรรคก้าวไกลเอาชนะวิทยาทิ้งห่างกว่าสองร้อยเจ็ดเสียงพร้อมทั้งปรากฏคะแนนจากฝั่งงดออกเสียงจากพรรคภูมิใจไทยอีกเจ็ดสิบเจ็ดเสียงและอีกหกเสียงคาดว่าจะมาจากพรรคขนาดเล็กดังนั้นกระแสข่าวการเปิดสูตรตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่มีพีระพันธุ์ถูกเสนอชื่อชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีกับพิธานั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่สุดท้ายต้องวัดใจท่าทีจากพรรคภูมิใจไทยว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรกับเดิมพันรัฐบาลชุดใหม่ในอนาคต